สวัสดีกลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง Auto Car Vehicle ของผมครับวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับบางสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในกระแสหลัก บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของวงการการบินมานาน และกำลังจะเริ่มเผยโฉมให้เห็นมากขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก นี้หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อของมันมาก่อน และนั่นแหละคือสิ่งที่น่าสนใจเพราะมันคือเครื่องบิน RTAF ห้า ของกองทัพอากาศไทย RTAF-5 ไม่ใช่เครื่องบินรบธรรมดา มันไม่ใช่คู่แข่งของ เอฟ สามสิบห้า หรือ เจ ยี่สิบ แต่สิ่งที่มันเป็นคือการเริ่มต้นครั้งใหม่ของประเทศไทยในการสร้างเครื่องบินด้วยตัวเอง เป็นก้าวที่เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่สังเกตได้ถ้าคุณรู้ว่าจะต้องมองหาอะไร สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือโครงการ RTAF ห้า เริ่มต้นอย่างเงียบๆไม่มีการเปิดตัวใหญ่ไม่มีงานแสดงอาวุธสุดอลังการไม่มีข่าวฮือฮาในสื่อระดับโลกมันเหมือนกับว่าประเทศไทยกำลังสร้างอะไรบางอย่างที่สำคัญมากแต่ไม่อยากให้ใครรู้มากเกินไปในตอนนี้ และนั่นทำให้มันยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีก ข้อมูลเกี่ยวกับ RTAF ห้า นั้นยังมีอยู่น้อยมาก มีเพียงบางแหล่งเท่านั้นที่พูดถึงรายละเอียด เช่นมันเป็นเครื่องบินขับไล่เบาแบบหลายภารกิจ มัลติโรล ใช้ได้ทั้งฝึกบินและการรบจริงๆ เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์จริงของกองทัพอากาศไทย ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อโชว์ศักยภาพเหมือนประเทศมหาอำนาจแต่มันเกิดขึ้นจากความต้องการของประเทศที่อยากมีความสามารถทางเทคโนโลยีด้านการบินเป็นของตัวเอง สิ่งที่น่าสนใจมากอีกอย่างคือการออกแบบที่มีอิทธิพลจากหลายประเทศ อย่างเช่น เอฟ เอ ห้าสิบ ของเกาหลีใต้และไกรเพนของสวีเดนที่ไทยใช้งานอยู่แล้ว แต่อย่าเข้าใจผิดว่านี่คือการลอกเลียนแบบ มันคือการเรียนรู้และปรับใช้มันคือการพัฒนาในแบบของตัวเอง มีข่าวลือว่าเครื่องยนต์ที่ใช้อาจเป็นรุ่นที่มีอยู่แล้วในตลาดโลกเช่น Honeywell เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หรือ จี อี เอฟ สี่ร้อยสี่ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้ ราคาประหยัดแต่มีประสิทธิภาพพอสำหรับภารกิจจริง ไม่ได้มีความล้ำหน้าในแง่ของเทคโนโลยีล่องหนหรือการบินเร็วเหนือเสียงระดับสูง แต่นั่นไม่ใช่เป้าหมายของ RTAF ห้า เพราะมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อโชว์ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อใช้งาน จุดสำคัญของโครงการนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีแต่คือเรื่องของความเป็นอิสระการมีโครงการแบบนี้เท่ากับประเทศไทยกำลังสร้างศักยภาพภายใน ไม่ต้องพึ่งพาต่างประเทศเสมอไป และนั่นคือสิ่งที่หลายประเทศในภูมิภาคกำลังจับตามอง เพราะถ้าไทยทำได้ประเทศอื่นก็อาจจะเริ่มคิดในแนวเดียวกัน RTAF ห้า ยังมีความเป็นไปได้ที่จะกลายเป็นเครื่องบินส่งออกในอนาคต ราคาที่คาดว่าอยู่ในช่วงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องทำให้มันน่าสนใจมากสำหรับประเทศกำลังพัฒนาที่ต้องการเครื่องบินรบในราคาย่อมเยาแต่ใช้งานได้จริงทั้งในเอเชียแอฟริกาหรือแม้แต่ในอเมริกาใต้ มีการพูดกันอย่างไม่เป็นทางการว่า โครงการนี้อาจนำไปสู่การพัฒนารุ่นที่เป็นอากาศยานไร้คนขับ หรือแม้กระทั่งเวอร์ชั่นสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบิน แน่นอนว่ายังไม่มีการยืนยันอะไรในตอนนี้ แต่ถ้าดูจากรูปแบบการออกแบบที่ยืดหยุ่น มันก็เป็นไปได้ที่ RTAF ห้า จะถูกใช้เป็นฐานสำหรับการพัฒนาอื่นๆในอนาคต สิ่งที่ทำให้เครื่องบินลำนี้แตกต่างจากเครื่องบินรบทั่วไปคือความเงียบของมัน ไม่ได้เปิดตัวด้วยไฟแฟลชไม่ได้มีสื่อมวลชนรุมล้อม แต่มันกำลังถูกสร้างขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนการวางหมากอย่างชาญฉลาดในกระดานที่เต็มไปด้วยผู้เล่นระดับโลก สุดท้ายนี้สิ่งที่เราอยากให้คุณคิดคือเครื่องบินที่เปลี่ยนแปลงวงการไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องบินที่ดังที่สุด หรือมีรูปลักษณ์ล้ำอนาคตที่สุด บางครั้งมันคือเครื่องบินที่ถูกสร้างขึ้นจากความตั้งใจจริง ความรู้ในประเทศและวิสัยทัศน์ระยะยาว ขอบคุณทุกคนที่รับชม ถ้าคุณชอบเนื้อหาลึกๆแบบนี้เกี่ยวกับเครื่องบินลึกลับอย่าง RTAF ห้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนต่อไปในช่อง Auto Car Vehicle ของเรายังมีอีกหลายเรื่องที่คุณไม่เคยรู้ และเราจะพาคุณไปรู้ก่อนใครเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ